สวัสดีค่ะ วันนี้พิงค์จะพามาดูผักที่เราเพาะกล้าไว้นะคะ พอดีหยิบติดมือไปหน่อยค่ะ ก็เลยออกมาซะเยอะเลยค่ะ ก็เลยทำให้ต้นเขาถี่กันเกินไปแล้วก็เล็กค่ะ เราสามารถเก็บมาทานได้นะคะ เราถอนทั้งต้นของเขาขึ้นมาแล้วก็เด็ดเอารากเขาออกค่ะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะ ไปแช่น้ำเบกกิ้งโซดาก็ได้ค่ะ หรือน้ำเกลือหรือไม่ก็ น้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ จะทำให้ผักเราสะอาดแล้วก็ฆ่าไข่พยาธิด้วยค่ะ จะได้ปลอดภัยในการเอามาทานนะคะ ต่อมาเรามาดูคะน้ากันค่ะ คะน้านี้ก็คือเหมือนเขาจะแก่แล้วนะคะ พิงก็ว่าจะเก็บไปผัดแล้วค่ะ ต้นงามมากเลยค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่พิงเคยตัดค่ะ ตอนเขายังเด็ก เขาออกแขนงออกมาค่ะ เราสามารถตัดแบบนี้แล้วก็บำรุงไปเรื่อยๆ เขาก็จะมีแขนงออกมาให้เราได้เก็บเรื่อยๆนะคะ คะน้าเขาปลูกง่ายมากเลยค่ะ ดินก็ส่วนผสมก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ดินร่วนสองส่วน กากมะพร้าวสับหนึ่งส่วน แล้วก็ มูลงัวหนึ่งส่วนค่ะ พิงก็ปลูกแล้วก็แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ แค่นี้เลยค่ะ เก็บเสร็จแล้วนะคะ คืองามมากแล้วก็กรอบมากเลยค่ะ ตอนพิงเด็ดนะคะ พอเขาแข็งแรงแมลงก็ไม่ค่อยมารบกวนค่ะ สำหรับคลิปนี้พิงก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หอยบุกผักค่ะ ไม่รู้ว่าหอยอะไร น่าจะเป็นหอยเจดีไหมคะ เห็นเขาบอกว่าหอยเจดี แต่เขากินเก่งมากเลยค่ะ ผักนี่หมดไปเป็นใบๆเลยนะคะ